ไม่ได้เต็มน้ำหนักนะครับเที่ยวนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบสี่ตันกว่าๆเกือบยี่สิบห้านะครับ สี่สิบหกตันนะครับรอดูว่าน้ำหนักเนื้อจะได้ยี่สิบสี่ตันครึ่งหรือเปล่านะครับ ไปทั้งหมดสี่คันนะครับพ่วงแรกออกไปแล้วครับนี่เขาจะมีของเสียกล้องนะครับ แล้วก็พี่แซมนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์นะครับผม ก็มีงานขึ้นยางพารานะครับเป็นงานพาราแผ่นดิบนะครับผม รอบนี้ก็ขึ้นอยู่ใกล้บ้านหน่อยนะครับผม ไม่ได้มาขึ้นที่นี่นานแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ก็แยกแม่แยกลูกขึ้นเหมือนเดิมนะครับ
ก็ไม่ได้ มันจะจิ้มตอนลูกแก้วเดี๋ยวเลย อืม นี่แหละว่ามันยังแม่อยู่
ขออภัยนะครับผมโอ้ย คนขึ้นเขาไม่ให้ถ่ายนะครับขอเลยไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นให้ดูนะครับเทียบน้ำหนักดูนะครับเฉพาะตัวแม่นะครับ ยี่สิบสี่ตันนะครับแปดสิบโลนะครับเพราะว่ารอบนี้ไม่เต็มน้ำหนักนะครับแม่ลูกต้องให้ได้ไม่เกินยี่สิบห้าตันนะครับ แบ่งๆกันนะครับวิ่งนะครับผม ยี่สิบสี่ตันแปดสิบโลนะครับโอเคนะครับคุ้มค่าได้เลยก็ไปเผื่อตัวลูกเอานะครับตัวแม่นี่ผมใส่ได้สิบสองครึ่งนะครับ น้ำหนักรวมมันได้ยี่สิบสี่เป็นขาดหนึ่งตันก็แสดงว่าผมใส่ได้แค่สิบเอ็ดตันครึ่งนะครับแล้วก็ไปเพิ่มตัวลูกเอาก็ได้นะครับตัวลูกก็จากสิบสามตันก็จะเป็น สิบสี่ตันนะครับเพิ่มมานะครับ คุ้มค่าเลยนะครับผม ตัวแม่ก็ได้น้ำหนักแล้วนะครับผม ยังไงก็ขาดนะครับขาดหนึ่งตันนะครับเพราะว่าน้ำหนักรวมเรา น้ำหนักแม่ลูกก็ไม่ได้เต็มน้ำหนักนะครับเที่ยวนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบสี่ตันกว่าๆเกือบยี่สิบห้านะครับ ตัวแม่ก็ขึ้นเสร็จแล้วนะครับผมน้ำหนักรวมได้ยี่สิบสี่ตันนะครับขาดไปหนึ่งตันนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเนื้อน้ำหนักของเที่ยวนี้ก็ใส่แค่ยี่สิบสี่ตันครึ่งนะครับผมไม่ถึงยี่สิบห้านะครับ แสดงว่าตัวแม่ของเราก็ได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ดตันครึ่งนะครับก็คุ้มค่าเลยครับที่เหลือก็เฉลี่ยตัวลูกเอานะครับผมสเตย์ท้ายเรียบร้อยนะครับผม ป้องกันของหล่นนะครับนี่ความปลอดภัยก็ต้องที่หนึ่งนะครับ ไปทั้งหมดสี่คันนะครับพ่วงแรกออกไปแล้วครับนี่ก็จะมีของเสียกล้องนะครับ แล้วก็พี่แซมนะครับช่อง YouTube แกก็แซมวิ่งนะครับผมก็เข้าไปติดตามได้นะครับ สุดหล่อนะครับแห่งเมืองบุรีรัมย์ ก็รอคนงานพักเที่ยงนะครับผมช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายขึ้นต่อนะครับตัวลูกก็ได้ครึ่งคันแล้วนะครับ น้ำหนักรวมแม่ลูก สี่สิบหกตันนะครับรอดูว่าน้ำหนักเนื้อจะได้ยี่สิบสี่ตันครึ่งหรือเปล่านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม รอบเดียวได้นะครับแม่นมากนะครับนี่ คนขึ้นแม่นสุดๆนะครับออกบินออกตัวออกอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตัวลูกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมได้น้ำหนัก เฉพาะเนื้อยี่สิบสี่ตันห้าร้อยพอดีนะครับรอบเดียวได้นะครับ เหลือแต่คุมผ้านะครับนี่ ตัวแม่ก็คุมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม น้ำหนักกำลังวิ่งสบายเลยนะครับนี่เบาๆนะครับ ก็คุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ แม่ลูกนะครับ ก็ยังเหลือคันของพี่แซมนะครับอีกคันสุดท้ายนะครับ ของเราก็คันที่สามนะครับผม ก็วิ่งตัวเบานะครับวิ่งตัวปิวไปเลยนะครับ ได้แค่ยี่สิบสี่ตันเองนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะแวะบ้านก่อนนะครับเพราะว่าทางผ่านบ้านพอดีนะครับเดี๋ยวอาบน้ำนะครับห่อข้าวเราถึงจะออกเดินทางนะครับเดินทางแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็แวะบ้านนะครับแวะบ้านชั่วโมงหนึ่งนะครับอาบน้ำกินข้าวนะครับผม ปลายทางของเราก็คืออำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่ที่เราเคยไปประจำนะครับสำหรับยางแผ่นนะครับผม เที่ยวนี้รอบนี้ก็มีทั้งหมดสี่พ่วงนะครับไม่รู้ว่า อ่าคันอื่นเขาออกไปก่อนหรือเปล่านะครับ โอ้แดดแรงนะครับนี่ขณะนี้ก็บ่ายสามนะครับ บ่ายสามแล้วนะครับผม บ่ายสามครึ่งนะครับนี่ แดดแรงมากนะครับ ก็ใช้เวลาวิ่งหกชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนะครับโดยประมาณนะครับหกชั่วโมง ก็จากนี้ไปอำเภอหนองหานก็อยู่ประมาณสามร้อยโลได้นะครับผมก็อยู่ประมาณหกชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภอน้ำพองนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าตาช่างน้ำพองนะครับ ตาช่างน้ำพองนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับที่จอดนอนก็เยอะนะครับนี่ คนเฝ้านอนหลับนะครับ สี่สิบหกตัน นะครับผมน้ำหนัก นี่ครับที่จอดนอนกว้างมากนะครับ อยู่น้ำพอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปตทโนนสะอาดนะครับอันนี้คือเข้าเขตอุดรแล้วนะครับผมปตทโนนสะอาดนะครับเขตติดต่อกันระหว่างอุดรกับขอนแก่นนะครับผม ตั้งแต่วิ่งมานี่ยังไม่ได้เช็คดูท้ายเลยนะครับว่ายางหล่นหรือเปล่านะครับ เดินเช็คดูท้ายก่อนนะครับผม ตัวแม่ก็ยังอยู่ดีนะครับ ตัวลูกก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็รัดสเตย์ก็อุ่นใจนะครับผม ถึงหล่นได้ก็ติดสเตย์เหมือนเดิมนะครับ ผมออกเดินทางต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกนะครับนี่ตอนนี้ก็สองทุ่มหน่อยๆแล้วนะครับเนี่ย กะไว้ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับถึง ต้องออกเดินทางต่อแล้วนะครับ ก็มาถึงโรงงานแล้วนะครับผมอำเภอหนองหานนะครับจังหวัดอุดรนะครับผม ต้องเอาบัตรประชาชนไปแจ้งคิวก่อนนะครับ
แค่นลงเนาะ
ครับใช่เนาะ ได้คิวที่สามนะครับผม ได้คิวที่สามนะครับต่อจากของเสียกล้องนะครับ ไปหาพักผ่อนนะครับได้เวลาพักผ่อนแล้ว ก็มาถึงสามทุ่ม สี่สิบกว่านาทีนะครับก็เลทไปแค่สิบนาทีนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับหกชั่วโมงเต็มนะครับเนี่ย จากบุรีรัมย์มาอุดรนะครับ ระยะทางสามร้อยกิโลนะครับผม ได้คันที่สามนะครับของเสียกล้องกับพ่อเสียกล้องมาถึงก่อนนะครับสองคันแรกนะครับผม ก็ขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ คุณไนท์ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ Good morning นะครับผมสวัสดียามเช้านะครับเช้านี้เราก็อยู่ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นี่ก็มาด้วยกันทั้งหมดสี่พ่วงนะครับมีของพี่แซมนะครับมีพ่วงสุดท้าย แล้วก็ ของเสียกล้องนะครับแต่ว่าพ่วงแรกนะครับคิวแรกก็ต้องไปจอดตาชั่งครับแกขึ้นไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เกือบจะแปดโมงแล้วนะครับเจ็ดโมงกว่าแล้วอีกหน่อยแล้วก็ต้องขึ้นไปชั่งนะครับผม อันนี้คือที่ที่เราจะขึ้นมาลงนะครับนี่ยางแผ่นนะครับ เป็นโซนยางแผ่นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโซนขี้ยางนะครับ โซนขี้ยางนะครับ ก็ทยอยกันขึ้นมาตามจุดกันมาเรื่อยนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นโซนขี้ยางนะครับ นี่ เป็นโซนของขี้ยางนะครับ ของเราก็อยู่ด้านหน้านะครับ ยางแผ่น ตอนนี้ก็เข้ามาลงแล้วนะครับผม อันนี้ตัวแม่นะครับ ตัดแม่ตัดลูกลงนะครับเดี๋ยวรอคนงานก่อนนะครับผม น่าจะติดเที่ยงพอดีครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าสิบแล้วนะครับ นู่นครับตัวลูกอยู่นู่นนะครับผม นั่นว่าลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนลงให้ดูนะครับ เพราะว่า มีผู้ระดับผู้บริหารนะครับ มาดูนะครับ ก็เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผม กำลังจะออกจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรองานกลับว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็น่าจะได้ตีเปล่าเหมือนเดิมนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ